สวัสดีทุกคน เราเฟิร์นนะ เราลองมาใช้ซูม เห็นว่ามันมี record ด้วย มันน่าจะอัดอะไรได้อย่างเงี้ย เผื่อตอนหลังที่แบบ แจนสอนเราอะแล้วแบบ แจนอยากจะ อัดเก็บไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เผื่อแบบวันไหนแจนเหนื่อยๆเนาะแต่เด็กเขาก็คงไม่แบบไม่โอเคหรอกว่าครูเอาวิดีโอมาสอนเนาะเขาก็คงอยากได้สอนสดมากกว่า วันนี้เราจะมาทำอะไรรู้ไหม วันนี้เรามาตามสัญญาเนาะก็คือว่ามีคนอยากให้เรารีวิววรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเนาะแต่ว่าเรายังไม่มีเวลาอ่านเรื่องอื่นเลยเราอ่านแต่แบบ เรื่องเอกคือเรื่องที่ชนะเลิศนะของ รางวัลนี้ก็คือเรื่องมือเย็นหรือ Green Hand เนาะ ทุกคนรู้จักมือเย็นไหมมือเย็นก็คือเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ยังไงก็ขึ้นเนาะเดี๋ยวเราจะโชว์หนังสือ มันจะกลับด้านนิดนึงอ่ะ เราทำไม่เป็นอ่ะทำยังไงให้มันแบบเป็นกระจกนะบังหน้าตัวเองก็ได้อย่างนี้เนาะรูปสวยมากเขาเป็นฝรั่งมาวาดให้ เราจะ รีวิวแค่เรื่องสั้นเรื่องเดียวพอแต่ว่าเราจะไม่เล่าหมดนะคือเราชอบเรื่องนี้คือว่ามันไม่ได้อ่านยากอย่างที่คิดเลยอ่ะมันก็คือค่อยๆค่อยๆปลอบเราไปเรื่อยๆเนาะคือตอนแรกอ่านเราก็รู้สึกว่าแบบมัน เย็นจริงๆอ่ะเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้เนาะ ก็เหมือนเล่าเรื่องเล่าไปเลยเหอะไม่งั้นมันจะพูดยากเนาะระหว่างที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ยเขาก็ดูแลพ่อที่ติดเตียงไปด้วยเราอ่านไปเราก็จะได้รับรู้ว่าแบบชีวิตของผู้ชายคนนี้มันจะเป็นยังไงมันก็จะ flashback ไปก่อนที่เขาจะมาปลูกต้นไม้เนาะ คือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมใส่บาตรทุกเช้าอันนี้คือสำคัญนะห้ามอ่านข้ามนะแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้ทีเนี้ยเขาก็คือยุ่งมากกับการดูแลพ่อเนาะพ่อติดเตียงก็ต้องป้อนข้าว เช็ดอึฉี่อะไรแบบนี้เนาะ และทีเนี้ยอีชาวบ้านแถวบ้านนะคืออยากปลูกต้นไม้แล้วก็รู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็นคนที่ปลูกต้นไม้เก่งแบบปักกิ่งอะไรก็ขึ้นจริงๆเขาบอกว่าแกก็ปลูกได้มันก็มีเทคนิคเดี๋ยวให้ไปสอนที่บ้านก็ได้ทำครั้งเดียวแต่ทีเนี้ย สำหรับบางคนอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนมือร้อนไง ปลูกยังไงมันก็ไม่ได้อะคือเคยจะลองแบบปลูกถั่วงอกหรือกะเพราหรือปลูกต้นผักบุ้งอ่ะแล้วก็ทำเองไม่ได้อ่ะถึงจะแบบใช้น้ำยาเร่งรากก็ไม่ได้เนาะมันก็เป็นพรสวรรค์เหมือนกันคนที่แบบปลูกต้นไม้ได้ดีก็คือตาคนเนี้ยเราจำชื่อไม่ได้แล้วเราไม่ค่อยจำชื่อคนนะเขา เขาเป็นคนที่ปลูกอะไรก็ขึ้นน่ะจนลุงข้างบ้านป้าข้างบ้านแบบว่าให้ไปช่วยปลูกต้นไม้หน่อยแล้วก็พวกคนข้างบ้านก็โกรธว่าเอ้ยแกจะยุ่งอะไรขนาดนั้นแค่แบบเวลาแป๊บเดียวเองมาปลูกให้ที่บ้านฉันแบบ 4-5 ต้นเท่านั้นก็เยอะอยู่นะแล้วก็มาแต่ว่าผู้ชายคนนี้ เขาอยู่กับพ่อแค่2คนคือแม่เขาตายไปนานแล้วอ่ะก็เข้าใจได้ว่าถ้าเขาละไปก็จะไม่มีใครดูแลพ่อเขาเนาะเขาก็เครียดมากว่าเอ๊ะฉันน่ะดูแลพ่อฉันอยู่แล้วเรื่องแกแบบเล็กๆแค่นี้มาอะไรถึงเขาจะชอบปลูกต้นไม้นะเป็นงานอดิเรกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าใครมาบังคับให้เขาละจากงานดูแลพ่อไปปลูกต้นไม้ได้เนาะเขาก็เล่าย้อนไปว่าแบบ พ่อเขาเนี่ย เหมือนกับ ก่อนตอนที่ร่างกายยังดีๆเนี่ยเหมือนเป็นหัวคะแนนเลือกตั้งอ่ะแล้วก็เป็นที่เรารู้ทั่วไปเนาะวรรณกรรมการเมืองมันก็เข้ากับพานแว่นฟ้าว่าการเป็นหัวคะแนนเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการแบบว่าโดนลอบปองร้ายอะไรต่างๆนานาก็เลยทำให้เขาต้องแบบมานอนติดเตียงอยู่แบบนี้นะอันนี้ว่าพีคแล้วแต่ว่ามันมีพีคอีกก็คือเดี๋ยวพออ่านไปเราก็จะแบบว่ามือทาบอกอีกเยอะเลยคือเทคนิคเขาว่าดีมากก็คือเขาเรียกว่า show don't tell เขาค่อยๆบอกค่อยๆเปิดเผยอ่ะจากเดิมเอ๊ะดูไม่มีอะไรนี่นะดูเป็นแค่คนปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นลูกกตัญญูธรรมดาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาก็ซ่อนปมที่สำคัญของเรื่องเอาไว้เนาะ ว่าผู้ชายคนนี้เดิมเขาทำอะไรมาก่อนเนาะเขาก็คือนั่งคิดทบทวนไปว่าทำไมพ่อเขาจะต้องมาติดเตียงอย่างนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้ บทเรียนอะไรบางอย่างชีวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ใบ้ให้ก็ได้ว่าแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รัฐประหารน่ะแต่ว่าความคลุมเครือก็คือเขาตั้งใจให้คลุมเครือคือเราอ่ะก็อยากจะเป็นปีไหนก็ได้เนาะคือถ้าเราคิดว่ามันเป็นรางวัลปี64อ่ะ มันอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นรัฐประหารใหม่ๆเลยก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นปีไหนก็ได้เพราะว่าประเทศเรามีรัฐประหารมาเยอะมากเลยเนาะแต่เราคิดว่ามันคงจะเป็น อันล่าสุดแหละเพราะว่าเขาก็คงไม่ได้จับงานที่เก่ามากเพราะว่ามันมีงานซีไรต์หรืองานอะไรเงี้ยที่พูดถึงแบบพฤษภาธมิฬหรือว่าอะไรปี49อะไรเงี้ยเยอะแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็น อัน ปีแบบ256อะไรอย่างนี้เนาะหรือว่า ไม่น่าจะไปไกลถึง255อะไรพวกนี้หรอก เราก็คิดว่ามันแบบเป็นอะไรที่โคมคายดีแล้วก็เอาต้นไม้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นแบบผูกเรื่องได้ดีมาก เราติดเรื่องนี้มากเลยถึงมันจะแบบเป็นเรื่องสั้นแล้วมันก็แบบชื่อแต่ละ section อ่ะมันแบ่งเป็น 5-6 ตอนอ่ะมันก็ชวนเราตั้งคำถามได้ดีเนาะแล้วก็เขาใช้สัญลักษณ์ต้นไม้ได้คุ้มดี ต้นไม้อาจจะเป็นการเติบโตของคนน่ะไม่ได้เป็นแค่การเติบโตของต้นไม้เนาะต้นไม้อาจจะหมายถึงตัวเขาเองก็ได้หรืออาจจะหมายถึงพ่อเขาหรืออาจจะหมายถึงอนาคตอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะมันก็ดีอ่ะคือเขียนนิยายการเมืองมันไม่จำเป็นต้องด่าหรือวิพากษ์วิจารณ์ไง มันก็คือทำให้คนคิดโดยที่คนเขียนเขาไม่จำเป็นต้องชี้นำว่าแบบมันต้องเป็นยังไงเลยเนาะ ก็มีอะไรอีกนะ เราก็ค่อยๆนึกไปเรื่อยเราก็ไม่อยากจะสปอยอะนะต้องอ่านเองอะคือชอบจุดหนึ่งที่ว่าบ้านเราก็เชื่อเหมือนกันว่า ถ้าคนตายไปแล้วอะนะอย่างยายอย่างเงี้ยนะเขาก็เอาอัฐของยายไปใส่ต้นไม้เพื่อที่เชื่อว่าตัวยายก็จะโตในต้นไม้เราก็ยังจะได้ดูแลผ่านการใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนเขาก็เอาอัฐคนตายอะไรอย่างเงี้ยไปไว้ที่วัดเนาะ ก็เป็นการปลูกต้นไม้ให้วิญญาณของ คนที่ตายอ่ะยังอยู่ในต้นไม้หรือเป็นอาหารคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเนาะ แต่ว่าคนเนี้ยเขาปลูกต้นไม้อยู่บ้านอยู่นะคะเขาก็ เอาวิญญาณคนตายที่เดี๋ยวก็ต้องรู้ว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใครอะเนาะไว้ที่บ้านไม่ได้เอาไปไว้วัดแต่มันก็เป็นความเชื่อพุทธศาสนาว่า ทำยังไงให้อยู่ไปตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เสื่อมสลายไปตามธรรมชาติเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโลกหน้าจะแบบขึ้นสวรรค์หรือเปล่าอ่ะแต่ว่าทำอย่างเงี้ยคนที่อยู่คือสบายใจอ่ะไม่ใช่คนที่ตายหรอก ก็อยากจะชวนให้ไปอ่านเนาะถ้ามีโอกาสได้แบบ ได้หนังสือเนาะหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราได้หนังสือเพราะว่าพี่แมวอ่ะ เขาเป็นนักเขียนเขาคอยส่งงานเขียนไปเรื่อยๆแบบว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบแต่พี่แมวก็แบบเขียนดีพี่แมวบอกว่าพี่แมวเข้ารอบ20คนแล้วทีเนี้ย เขาก็มีโควต้าเหลือว่าแบบ เหมือนที่บ้านเขาส่งกันหลายคนนะที่บ้านเขาเป็นครอบครัวนักเขียนอะไรเงี้ยเขาก็แบ่ง เจือจุนเจือจานมาให้เราก็คือว่าให้เราไปกรอกในลิงก์ของเขาแล้วเขาก็จะส่งหนังสือมาให้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นวิทยาทานแล้วก็ขอบคุณพี่แมวมากเลยแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ได้หนังสือเหมือนกันน่ะมาอ่านแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันซิว่าคิดเหมือนหรือต่างกันยังไงเนาะแล้วก็ไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะเราเชื่อว่ามันต้องมีในห้องสมุดโรงเรียนหรือห้องสมุดประชาชนน่ะเราคิดว่าพานแว่นฟ้าเขาน่าจะบริจาคให้พวกห้องสมุดประชาชนแหละ ก็ไปตามหาอ่านกันได้นะคะ เรื่องมือเย็นอยู่ในชุดเรื่องสั้นรวมเล่มรวมอ่ะเขาก็จะเอาชื่อเรื่องที่ชนะเลิศหรือเรื่องที่เด่นที่สุดอ่ะมาตั้งเป็นชื่อเล่มเนาะก็คือรวมเรื่องสั้นมือเย็น เป็นวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าของ ประจำปี 2564 นะคะ ก็จบแล้ว บ๊ายบาย